สวัสดีครับจาก ท.เรซซิ่งช็อปนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาดูเจ้า Yamaha Exciter ตัวใหม่ล่าสุดคันนี้นะฮะ นะครับ ก็อุบัติเหตุนิดหน่อยนะฮะ ไม่นิดหน่อยนะฮะน้องตาลเนาะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนนะครับเจ้าของรถแกนะฮะขี่ตกหลุมนะฮะ นี่อย่างที่เห็นเลยนะครับแม็กดุ้งเลยนะครับ และผลที่ตามมานะครับคือยางนะครับมันไม่สามารถ เก็บลมด้านในนี่อยู่ได้นะครับตาลองบีบดูสินี่ลมอ่อนเลยนะฮะเนื่องจากว่าตัวล้อแม็กกับยางนะครับมันไม่ แนบสนิทนะฮะ ก็ ผมจะลองนะครับเป่าแล้วก็ดัดนะฮะแล้วก็จะทำสีใหม่นะครับลองดู นะครับว่ามันจะอยู่หรือยังไงนะฮะแล้วค่อยมาดูกันนะครับช่างตาลแกะมาก่อน Yamaha Exciter ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดเลยนะครับ Exciter ตัวนี้น่าจะเป็น155 cc นะฮะ6 สปีด โอ้เข้าท่าตาล สีสันสวยงามนะครับ Yamaha Exciter โอ้มีไฟตรงนี้ด้วยได้นี่ ฮะถอดมาหรือยังถอดมาแล้วนะฮะ ถอดมาเลย อุ้ย เก็บดีๆครับเก็บดีๆ เอานั้นมารองงัดเลยตาล เอาผ้าใบนั้นมารองงัดให้หน่อย ตาลเอานั้นมาปูมา โอ้แผลลึกเหมือนกันเนาะตาลเนาะ เก็บลมไม่อยู่เลยเนาะ อ่ะตาลไปข้างหน้าไปหน้าร้านดีกว่า ไป บริเวณเราให้ โอเคทานพอแล้ว S2 อ่ะแกะมา ระวังหักเด้อ อ่ะเขย่าไป เขย่ารอเลย มาใส่เลย นี่
ล้อใหญ่
ขี่จนดุ้ง
ลมลืมเปิด
หัว
ได้ไหม ฮะ เข้าไหม ได้ไหม
เอากี่ซ้อนออกไปดีกว่า
วันที่8
ลุงกรุงไปรับใช่ไหมมันบอก
ไปรับมัน
กี่โมง
ไปแต่เช้าไปถึงนู้น3 โมง แทงลบเขาหน่อย
ออกประมาณออกกี่โมง คนลาว
ไปเลย ฮึบ
ไอ้เหี้ยเปียกหมดเลย
งานเรียบร้อยงานนี้
โอเค นี่ตรงนี้ตาที่มันรั่วนะ โอเค เวนรอเลย เวนรอเต็กนะ ทดสอบนะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับเจ้า Yamaha Exciter ที่วงล้อนะครับ ดุ้งนะฮะก็ทำการดัดเรียบร้อยนะฮะ ดุ้งและเก็บลมไม่อยู่นะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตานไม่มีสายเนาะ
ไม่มีสาย
โอเคนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ